ป๊าด พี่น้อง กำลังซ้อมอยู่ดีๆ ครับ พายุมาแล้ว เก็บของแล่นนะครับบัดนี้ ทีมงานแบกกลอง เก็บกลองครับบัดนี้ กำลังซ้อมได้รอบเดียว พ้อฝนมาก่อน แม่น ลี้ไสละเฮา ฟ้าแจ้งๆ อยู่กับแฮงเนาะ แม่นบ่ ฟ้าจังลมมันกด หาเข้าฮ่มก่อน ให้หลบอยู่ฮ่มก่อน เป็นแนวอื่นบ่ล่ะบ่บัดนี้ ย้านอยู่ พอมาอยู่ในห้องในนั้นมันเป็นหยัง ข้างในหน้าห้องน่ะ ก็บ่เป็นหยังอยู่ในหั้น แต่ว่าคัน
ลมเนี่ย ย่านมันลม มันลมอยู่
โอ้ย เสื้อผ้าเลยซักใหม่เลยแท้บัดนี้ เป็นจั่งใด หาลี้ฝนก่อน ป๊าด แจ้งจ่างป่างอยู่กับบึ้มมาบักแฮงเนาะ จั่งใด อะไรก่อน ป๊าด พี่น้อง มืดฟ้ามัวดินมากคักอ้าย ฝนก็ได้ จนบ่เห็นฮอดอีหยังเลย ขาวจันทานอยู่ เปียกเบิดอโลดอยู่แล้ว มาแบบบ่ได้ตั้งตัวตั้งหยังเลยพี่น้องเฮา เออ ทั้งลมทั้งหยังบัดนี้ หาหม่องลี้อยู่เอาพี่น้อง อิหยังนี่มาลักอิหยังครัวเพิ่นนี่ มาลักอิหยังเพิ่นนี่ ตำบักหุ่งสู่กินแหน่เร็ว
โอ้
นี่
มันเกม
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกลางฝนโลด
เพิ่นว่าเพิ่นเก็บแล้ว เขาอาจจะเก็บของคณะดนตรีมาบ่น่ะ
โอ้ย จั่งใดบัดนี้ อาจารย์นี่ไปหลีเด้อ โกนมาอีกบัดนี้
บัดนี้คือล้างรถอยู่บ้านครับ
ซักผ้าติ เดี๋ยวนี้ตากอยู่ห้อง แต่แนวอื่นเบิดแล้ว จอบกับมันใหญ่คักใหญ่แน่
ตัวน้อย
มาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวเลยพี่น้อง ลี้ฝนหลบฝนกันนะฮะ ระนาว กะสิโพดโพให้ ให้แต่เพิ่นนั่นเฮ็ดมุงทางนี้แล้ว แล้วมันก็เลยบ่สาดครับบัดนี้ พี่น้องมันสาด แต่เก่านี่สาดบักคักครับพี่น้องทางพุ้น พออาทิตย์เฮาก็มาฮอด ฟังได้ไดละวาน ครึ้มมาบักคักครับทางพุ้น ฟ้าก็เหลื่อมฟ้าๆ พี่น้องเอ้ย เอาล่ำลาคลิปซะก่อนพี่น้อง ฟ้าเหลื่อมฟ้าฮ้องแล้วครับ ขณะนี้น้องหอมมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ไหวแล้วค่ะ น้ำท่วมค่ะ
น้ำท่วมเลยย้ายอยู่สามเทื่อแล้วพี่น้อง ได้ขึ้นมานั่งหม่องนี้แล้วล่าสุด สภาพ โอ้ย หม่องอยู่ล่ะพี่น้อง ได้มาหลีมาหยังอยู่นี่เบิดทุกคนแล้ว เปียกมอดยอด ฟังทางนั้น เศร้าท้อมันค่ำแล้ว น้องหอม อยากให้น้องหอมพูดถึงโชว์รอบนี้รู้สึกยังไงบ้างกับโชว์รอบนี้
คือหวือค่ะ
อะไรเกาะ
บือแล้วก็ขนลุก
มัน
ก้อนมัน
บอกรู้เรื่องเว้าไม่เว้าซ่า
บือโทษดิมันบือแห้ง
เป็นยังไงบ้าง
พี่น้อง ลองเราติดตามดิ
อธิบายโชว์ให้หน่อยเป็นยังไงเป็นยังไงนะหวือ
บือเอาก็คือแบบอลังการ
อธิบายให้เข้าใจ
มันหนาฟ้อนน่ะโชว์ มันเหมาะกับแบบ กระพอกระเทยฟ้อนหวานๆนะฮะกินจิบเบาๆ
จีบเบาๆนี่คือสร้างฟิลบ่เขาเอิ้น
เก๊กห่วย สร้างฟิวเก๊กห่วยฟ้อนหวานๆมันใส่สินใส่อย่างมากกระเทย
ใส่สินฟ้อนแม่นบ่ฟ้อนงามๆนำกันพี่น้อง
หัวโปก หัวโปกก็ใส่สินมากค่ะว่าเคี่ยวหมากเคี่ยวอย่างก็ว่าไป
<laughs> มาฟ้อนหน้าฮ้านก็คือ
ฟ้อนนะฮะ
ใส่สินมาฟ้อนงามๆอยู่หน้าฮ้าน ฟ้อนใส่กลองยาว
แม่ค่ะ
กลองยาวนี่คือเอกลักษณ์ของ มหาสารคาม แก้มกลองยาวว่าปีปทุม
ชุดใหม่กับแบบสวยชุดใหม่สวยสวยพี่น้อง
ชุดใหม่ สวยแม่นบ่
สวย
ชุดใหม่สวย
ว่าเสด็จในมือเว้นอยู่ว่าฟ้อนใส่แดดนี่คือสิสวยแฮง
แม่น
ว่าเสด็จเพิ่นเลยแต่เว้นเว้นเลยแต่8 โมงเช้าพี่
โว้ยก็สิโพดดอก8 โมงเช้ามัน
ก่อนใส่ฝนเหรอ ก่อนใส่ฝนก่อนใส่ฝนแล้วก็ที่มีเห็ดตัวนี้ใครจะได้ให้เดียวก็จะได้กินแกงเห็ดไปพร้อม
ว่าแต่ยามมีฝน <laughs> ตอนนี้หลายชุดเฮาเฮ็ดขึ้นแล้วเพราะว่ามันถึงแต่ฝน
ลงเพจสองมือกลับมาได้แกงเห็ดเลย
เออ เอาว่ามันเศร้าว่ามันเศร้าอยู่ตอนนี้
ไม่ละบุ
น้ำจะว่าท่วมทางเขาน่ะมื้อนี้พุ่นน่ะ ทางเขาน้ำท่วมพี่น้อง
ตอนนี้เราเล่นน้ำฝนมานี่แล่นกลับบ้านพัก แล่นกลับหอมานี่
เออ
เปียกอนยอด
ฝนตกมาจังไหนบาดนี้ลั่งชุดลั่งหยังเปียกเบิดเอาโลด <coughs> ฟ้าลุกขึ้นยางตากสายฝนไปทางอาจารย์ มีโชว์ไหมหยังแน่ก่อไว้เพิ่นฟังไหมแน่
มันมีโชว์กองยาวค่ะกองยาวแล้วก็โชว์อะไรวะ
เพลงใหม่มีหยังเพลงใหม่บ่
เพลงใหม่อ่ะรุ่นย้อนยุค
เออ
ย้อนยุคก่อนเขาล้ำเรืองก่อนเยินเยินเยินน้ำกัน
เออ
ก่อนหวานหวานเยินเยิน
ย้อนอดีตเพลงดัง
ใช่กับ
เพลงดังในอดีตกลอนลำดังในอดีต
เพลงอย่างมันนี่ เพลงอย่างมันนี่
แล้วฟังไว้ก่อน ว่าได้ออกเด้อ
น้ำตาสาวเย็บผ้า
ย้อนอายุประมาณเท่าไหร่ฟัง
<laughs> อุ้ย
อายุเท่าไหร่ที่เกิดทัน
มาที่โดดแรงตัว รุ่นพี่เหมียวค่ะพี่น้อง แต่ที่รุ่นแม่จำบ้านผลเพลงอะไร
เว้าโพด อะไรเกิดท่านเพลง
แค่โดน เพิ่มพัดลมหมุนแบบเพลง
นี่ล่ะ ลบฝนครับพี่น้องช่วง แต่ละคนพี่น้อง ผู้ศิลปิน ส่วนหนึ่งเอาเข้าฮ่มมาแล้วพี่น้อง ผู้คีย์บอร์ดที่หยัง คีย์บอร์ดอาจารย์ทินก็เข้าฮ่มเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าบ่ถืกกันกับไฟครับ เครื่องดนตรีเฮา
เขาจะเลี้ยงน้ำคนละแก้ว
ไปล่ะ
พระเอกสร้างเขาบอกว่าเลี้ยงน้ำคนละแก้ว
โอ้ย ฝนตกก็ไปเอาบ่ได้แล้ว
เขาที่บ้านต่างไปเนาะ
เอาล่ำลาคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ฝนเซาก็สิได้ซ้อมต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวนั่งหลบฝนจักคราวก่อนครับ
แต่ว่าค่ำแล้วก็ค่อยเดินทาง เออ เทศบาลเดินทาง
เดินทางมื้อแลงครับ
เจอกันที่หมอชิต 2 ค่ะ
หมอชิต 2 หนองคอย มื้ออื่นพ้อกันครับ